ต่อนะคะสายพาน timing นะคะ Honda ตัวนี้เป็น HONDA Civic นะคะ ปี 2001 ก็จะ104ฟันเฟืองนะคะ หน้ากว้าง 22 มิล เดี๋ยวเรามาวัดกัน แกะเพื่อรีวิวเลยนะคะ ตัวนี้ยังไม่ได้แกะนะคะ ขออนุญาตแกะเพื่อรีวิวนะคะ สินค้าของเรานี่จะเป็นขาย หมดแล้วหมดเลยนะคะ เพราะว่าเราจะโละสต็อกนะคะ ไม่มีการเติมสต็อกนะคะ ก็จะเป็นประมาณว่าสินค้าหมดแล้วหมดเลย จะ104ฟันเฟืองนะคะ ตัวนี้จะเป็นฟันเฟืองกลมนะคะ หน้ากว้างจะอยู่ที่ 22 มิลนะคะ เป๊ะๆเลย โอเค เดี๋ยวเรามาวัดนะคะ ความยาวของสายพานกันนะคะ เริ่มจากจุดนี้ อยู่ที่ 99 เซนติเมตรค่ะ ความยาวของสายพานเรานะคะ HONDA Civic ปี 2001 ค่ะ